อาเพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องเลขมีที่มาเนาะพี่น้องเนาะ
กดสีเขียวด้านล่าง
เลขมีที่มา
เออนั่นแหละ
เมื่อวันศุกร์ที่สองอันบ่เขาพี่น้องรุด พี่น้องเลขมีที่มาบ่เขาพี่น้องรุดเด้อแต่เพิ่นก็เน้นให้หนึ่งศูนย์เลขมันออก ศูนย์ห้าสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์ศูนย์ห้า
พี่ออก
กับสี่ศูนย์พี่น้อง เบิ่งเพิ่นเน้นให้แต่ว่าเพิ่นก็เน้นติดหนึ่งพี่น้อง บ่เข้า รุดพี่น้องเลขมีที่มารุด เบิ่งตัวเน้นของเพิ่น หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด
อันนี้
บ่เข้าพี่น้อง รุดขอโทษขออภัยหลาย แก่เมื่อไหม
เพื่อทำไมเนี่ยพี่
เน้นหนึ่งศูนย์ ออกสี่ศูนย์
แต่ก็ต้องซื้อ
เน้นหนึ่งศูนย์ออกสี่ศูนย์มาเบิ่งน้ำกัน
น้อย
วันวันจันทร์ที่ห้า วันจันทร์ที่ห้า เลขมีที่มา อ่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน ว่าที่ใดตัวใด
อ๋อเตอร์รถมันเต็ม
วันจันทร์ วันจันทร์ที่ห้า
ไม่มันเกี่ยวกับรถแหละ
สิงหา หก เจ็ด
อ๋อเตอร์คนละแม่ กดออกแล้วเข้าชื่อพี่ใหม่เตอร์กดออกเข้าชื่อพี่ใหม่ เตอร์ไม่เห็นพี่ เตอร์ กดออกแล้วเข้าชื่อพี่ใหม่พี่จะพาขี่รถเล่น นี่ดูรถพี่เตอร์ เตอร์ดูรถพี่ ไฟม่วงเลย เตอร์ดูเปิดไฟแล้วดิ พี่เปิดไฟสีม่วงดูดูเตอร์ดูก่อน
เลขมีลาวพัฒนาเลขมีที่มา
ซี่อะไร
เอฟ ซี พี่น้องท่านใดเด้ออยากเข้ากลุ่มเข้าฟรี มื้อเช้านี่ก็ ลาว มื้อเช้านี่ก็ลาว ลาวประตูชัยลาวสามัคคีประชาชนลาวเนาะพี่น้องเนาะ จะมื้อเช้าก็ได้สนใจหวยหุ้นนะพี่น้องเข้ากลุ่มเข้าฟรี ยังมื้อแลงสี่โมงครึ่งบัดแม่น มีห้าน้อย เนาะพี่น้อง เข้ากลุ่มเข้าฟรีไอดีไลน์มาตามเบอร์นี้ได้อพี่น้องเด้อ
เอาโทรศัพท์มา
วิ่ง
เราจะเข้าไปซื้อรถ
บน
รู้
ล่าง หก
ซื้อไม่ได้ไม่ต้องซื้อเถอะ
หกกับเจ็ดพี่น้อง มักบอ
จะขี่ไปหาไป แล้วก่อนหยุดดูในนั้นเลยไม่ขี่แล้ว
หกกับเจ็ด เออผิดพี่น้อง ตาไล่ เพิ่นให้เน้นที่หก
แล้วเถอะ เอาโทรศัพท์มา
เดี๋ยวพี่
ออกมานอกร้าน
เน้นที่หกเด้อพี่น้องเอ้ย
สีดำไหมยังบิกินี่อยู่
ยังอยู่นะ
เอามา มา เอาโทรศัพท์มา
เดี๋ยว
หกกับเจ็ดเน้นที่หก
ไปกู
เลยเจ้ามันขี่ไม่ได้
ส่วนจับคู่ หกหนึ่ง
คือไอ้เจ้าซื้อไม่ได้ ไอ้เจ้ามันซื้อรถไม่ได้
ตาอะไร
เล่นเล่น
อืม อร่อย
ตรงนี้สิ
หกสอง
เดี๋ยวมาแล้วก็
หกสาม
โอ้โห
หกสี่ หกแปด เจ็ดหนึ่ง
โอ้
เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
รถไม่ต้องใช้ของเด้อมันขึ้นรถ
เจ็ดสาม เจ็ดสี่
เติมเสียไปเลย
นี่ เลยนะ
อะไร
ส่วนเลขสามตัว ห้า หก
เตอร์เตอร์เตอร์
สาม
ดูนี่พี่จะไปดูอะไร
ห้าหกสาม
นี่พี่จะไปพาไปหา
สี่ เจ็ด
ดูพี่ไปซ่อน
สอง ส่วนเลขสามตัว ห้าหกสาม
โอ้ย
สี่เจ็ดสอง
ไปดูไปดู
ส่วนตัวเน้นได้พี่น้องเน้นที่หกสาม
เราเห็นก็ถึงหาอยู่
กับเจ็ดสอง ตัวเน้นของเพิ่น
เอาให้ดู
อยู่คนละแก่ละมุมเลย
ดูดูไปนะ นี่อาเตอร์ดู เตอร์เนี่ย อาเตอร์ โอ้ เป็นไง
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอนะครับได้วันจันทร์ที่ห้า สิงหาสองห้าหกเจ็ด
หาด้วยซ้ำ
ลาวพัฒนาเลขมีที่มาวิ่งลูดบนล่างหกกับเจ็ดเน้นที่หกส่วนจับคู่หลักหกก็คือหกหนึ่งหกสองหกสาม หกสี่หกแปด หลักเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ ส่วนเลขสามตัวห้าหกสามสี่เจ็ดสอง อาจารย์เพิ่นมาเน้นให้หกสามกับเจ็ดสองนะพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมอย่าปา เอาแคปหน้าจอด้วยกันว่ามักชอบตัวใดเฮากับพิจารณาเบิ่ง คันบ่มักเฮากับพาน
ไม่
ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเอาขอบบุญขอบคุณ
ขอแล้วกันเตอร์
อาจารย์ เลขมิติมาหลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุขผู้สุขคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ไม่รู้จะซื้ออยู่ให้เตอร์
เพชรพารวย
คุ้มอยู่นะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม